สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามชร รถรับจ้าง Channel นะครับ เช้าวันนี้ก็วันวันสารทจีนปีหกสี่นะครับ เช้าวันนี้ก็ เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับผมก็ เราอยู่กันที่สวนเกษตรอินทรีย์ชร รถรับจ้างนะครับผม ตำบลดอนแร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับผมก็ ห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ เนื่องจากไป ลุยภารกิจงานประจำอยู่นะครับ ก็ได้กลับมาก็ เลยกลับมาทักทายกัน ครับผม เช้าวันนี้ก็ ภารกิจของเราก็ คงต้อง คล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วที่วางแผนไว้ว่าจะกันนกนะครับ ก็คงจะต้อง ดำเนินการเรื่องกันนกเพราะว่า นกเยอะนะครับที่นี่ ผลงานที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์จะเห็นเลยว่า มีทั้งขนนกร่วงอยู่รอยเท้านกรอบสระเลย สระตรงที่เราปล่อยปลาไป เยอะมาก ก็ไม่รู้ว่ากินปลาไปเท่าไหร่แล้วจำนวนไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าปลาก็ยังพอมีอยู่ เพราะว่าตอนเช้าๆที่เมื่อเช้าเนี่ย ผมเดินเอาอาหารไป ไปให้ปลานะ เอาอาหารไปให้ก็จะเห็น มีปลาขึ้นมาลอยอยู่ เยอะๆอยู่ มีทั้งพวก อ่าปลานิลก็มีมีมียังมีลอยหลายหลายตัวอยู่ เพราะปล่อยไปหนึ่งพันตัวครับ ก็ก็ยังพอมีเหลืออยู่ปลาดุกก็ยังพอมีเหลืออยู่ แต่ สัปดาห์ที่แล้วเราติดภารกิจหลายๆอย่างก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้เต็มที่กับกับการทำก็ ก็คงจะต้องมีการสูญหายบ้างครับ พวก ไอ้ศัตรูของของปลาก็ก็มีมีสูญหายครับผม ก็เมื่อวานผมก็ไปจัดบิ๊กอุยมาอีกสามร้อยครับ แต่ว่าเป็นมันก็เป็นอ่าผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันครบสามร้อยหรือเปล่า ผมก็เลยมาลองนับดู เมื่อวานก็คืออ่าทางคนขายเขาบอกเขา อ่าเจ้าของเจ้าของ อ่าพันธุ์ปลาดุกนะครับ ที่ฟาร์มเขา เขาบอกว่า เขาใช้หลักการง่ายๆ ก็คือเขานับเลยร้อยตัว หนึ่งร้อยตัวของปลาเขาเนี่ย เอ่อรุ่นเนี้ยมันมันน้ำหนักเท่าไหร่เขาชั่งแล้วเขาบอกว่าหนึ่งร้อยตัวของเขาอะชั่งแล้วได้สามขีด ผมก็บอกผมซื้อสามร้อยเขาก็จัดให้เลยหนึ่งกิโลหนึ่งหนึ่งกิโลหนึ่งขีด เออผมว่าเออก็เข้าท่าดีก็ก็ตามนั้นนะครับ ก็ง่ายเลยเขาตักมาแล้วก็มาอ่า ตักมาแล้วก็มาชั่งกิโลก็ตามจำนวนก็คือเขาก็คิดแล้วสามขีดหนึ่งร้อยตัวก็หนึ่งโลหนึ่งขีดก็คือสามร้อยตัว ก็ ใส่ถุงมาเลย ผมก็ดูว่ามันก็นิดเดียวเองนะตักมานิดเดียว ไม่จะครบสามร้อยเปล่าเนาะก็เลยผมก็เลยมามานับดู ก็ มานับดูก็โอเคครับ ตามจำนวนได้สามร้อยตัวตามจำนวนที่ที่ซื้อมา ครับผม ก็ ดำเนินการปล่อยไปแล้ว เดี๋ยววันนี้กะว่าจะไปจัดมาอีกสักห้าร้อยตัวครับ บิ๊กอุย ก็ พี่นัท
ฮะ
<laughs> เอาพี่นัทมาให้อาหารปลาบ่อยอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ ถึงว่าอยู่เอออาหารปลา
ให้บ่อยอยู่
อ๋อ ครับครับ
เว้นวันมา
อ๋อ ก็เมื่อวานจัดมาอีกร้อยหนึ่ง
เหรอ
มันตรงห้วยไผ่อะห้วยไผ่มันเป็นกิโลละ กิโลละยี่สิบหกบาท
อืม
เนี่ยซื้อมาสี่โลมั้ง
เออไม่เอาน้ำข้างในอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปเอาอยู่แล้วพี่สาวเขาอันนี้ไหมฮะวันนี้
ฮะ
พี่สาวเขาไอ
ยังไม่ลดอ่ะมันเมื่อวานฉีดยา
อ๋อเมื่อวานฉีดยา เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอาจารย์นี่ผมว่ามันสังเกตปลาดูเออยังพอมีมีรอยอยู่
นี่ สิบ มี
เออเออผมนึกว่าไปหมดแล้วโหแต่นกมันรอบเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โหแล้วเมื่อเช้านี่สองตัวนกกระยาง นกกระยางสองตัว
แล้วก็ยางก็ตัวดีเลย
<laughs> โอ้โหมันคอยกินน่ะมันมันลอยมันก็จิกอ่ะ
แต่แล้วว่าจะเอาหนังกระติกออกมา
<laughs>
นี่จะไปลากรถแล้วเนี่ย
ที่ไหนอะ
รถพังอยู่หนองหลวง
คันไหนอะ
คันดำ
เอาไปเลยพัง
ดับไปเฉยๆล็อกไป
เอาเลยนอกไปเฉย อืม
น่าจะโซล่ารั่ว
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วเอาเอามีเหล็กยังอะ
เหล็กเหล็กเหล็กมีเหล็กลากอะมีแต่มันไม่มีตัวคล้องอะ
ของเออมันมันมีอยู่อันหนึ่งของผมอะพี่ไอ้ตรง วางอยู่นั่นอะ
หัวมันอะเราจะเอาไอ้หัว
ตรงหัวเหรอตรงหัวน่ะไม่แน่ใจมันพี่ไปดูอะต้องเอาอาจจะต้องใช้ไอ้ไอ้
ใช่ ตัวตัวใส่ยุอะ
อ่าครับ
ตอนนั้น อันนี้เขาบอกว่าจะต้องไป
มันมันมันอยู่ตรงนั้นนะพี่ตรงก้อนอิฐมวลเบาอะครับพี่ไปดูแล้วก็พี่ดูอะว่ามันมีน้ำมันเอาน้ำมันหยอดแล้วก็ค่อยๆอันนี้ดูอะพี่คายอยู่ เออเออเจอป่ะพี่น่าสนิมกินไปทั้งอันแล้วนั่นแหละวางอยู่นั่นแหละ ตัวเป็นเหล็กลากเลยอะ มันอยู่มองเห็นอยู่อะพี่มันมันอยู่ข้างนอกนี่แหละ พิงไว้เปล่าไม่รู้ แถวๆนั้นอะ นั่นน่ะสนิมกินหมดแล้ว ตรงหัวมันมีไหมพี่มันมีเหล็กไหมอะมีตัวคล้องไหม
มีหัวเดียว
เออใส่เหลือหัวเดียวแล้วมั้งอะนะ
หัวไม่อยู่
เออต้องค่อยๆเอาน้ำมันหยอดเอาพี่ค่อยๆมันมันน่าจะสนิมกินเกลียวไปแล้วอะ
เป็นเลขเจ็ด
แต่มันก็ต้องพี่ก็ต้องหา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 เหล็กอะหาเหล็กสั้นๆอะไปคล้องเอาอะ จริงๆใช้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 ตัวนี้ดึงก็ได้นะแต่ว่ามันดึง มันดึงใกล้ใกล้กันหน่อยอะ
ใช่ไหม
อ่า
ไอ้นี่เหล็กยาวที่บ้านมีเหล็กยาวไหม
อ๋อมีใช่ไหมแต่ไม่มีตัวคล้อง
ไม่มีหัวเนี่ย
เออพี่ต้องเอาไปต้องเอาน้ำมันแช่พี่แล้วค่อยๆเคาะออกเกลียวอะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ขีดกัน
เออเออโซเนกฉีดอะฉีดไว้สักหน่อยแล้วก็
ทอดทอดเอาเฉพาะหัวเนี้ย
อ่าอ่าครับครับครับ
หัวเดียวแล้วอีกข้างใช้เชือก
อ๋อเออเออใช้เชือกเชือกดีๆอะรัดค่อยๆค่อยๆมาเรื่อยๆได้อยู่
อันนี้ใช้ไปซื้อแบบเนี้ยเอามามาใส่หัวเล็กนะ
อืม
ผมว่ามัน มันจะพอดีมัน
ครับครับพี่ แล้วไปไปลองดูแล้วกันพี่นัท
เอาตัวนี้
ก็ตามนั้นแหละพี่
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเราไปลากรถกัน
ครับผม
เปิดไปเลยว่าประตู
เปิดไว้เลยพี่เปิดเปิดไว้เลยไม่ต้องปิดหรอก ก็เดี๋ยวผมก็อาจจะออกไปออกไปธุระข้างนอกอีก
อ๋อ
ว่าอย่าไปจัดปลาดุกอุยมาอีกสักห้าสักห้าร้อยตัว
เอาอีกสักหน่อยนะ
ไม่ไผ่อะ
นะ
ติดวัดอะเออตรงติดวัดเลย
อ๋อ ตรงเนี้ยนะ
เออ ตรงข้างข้างวัดเลยอะ แดง เมื่อวานเรากลับมาที่สวนนะครับผม เรากลับมาที่สวนก็ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเมื่อวาน ก็ เช็คจำนวนปลาก็โยนอาหารปลาให้นะครับ เช็คเช็คดูก็อ๋อโอเคก็ก็ยังยังพอมีอยู่ครับผมปลาปลายังมีอยู่ เพราะว่าเนื่องจากเรา รีบไปดำเนินการภารกิจช่วงหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเลย แล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาดูแลอะไรก็ฝากพี่เอ่อพี่เขยนะครับพี่นัทเมื่อกี้เนี่ยก็ฝากฝากพี่เขาดูแลให้ ให้โยนอาหารปลาให้บ้างครับกลัวกลัวปลามันจะหิวไม่มีอะไรกินนะครับ ก็ ฝากเขาให้เอาอาหารให้นะครับผม ต้องขอขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ ก็ดำเนินการก็อาหารปลาเกือบหมดนะครับ ใช้ได้เลย ซื้อมาประมาณสักสี่โลครับก็ แกเอาเอาให้กินทุกวันก็โอเคครับ ก็อาหารปลาเมื่อวานผมไปสืบราคามานะครับ อาหารปลาดุกก็มันก็อยู่ประมาณสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยต้นๆนะครับสี่ร้อยสามสิบอะไรประมาณนี้นะครับอ่าอาหารปลาดุกนะครับผมก็ ราคาก็พอซื้อได้ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวว่าจะไปจัดมาอีกสักลูกหนึ่งนะครับอาจจะยกลูกเลยประมาณนั้นนะครับผม เพราะว่า เมื่อวานก็ซื้อมาสี่โลครับผมก็โลละยี่สิบหกบาทครับผมซื้อปีกมาก็ วันนี้ก็ ภารกิจของเราก็ตามที่ แจ้งไปครับก็คือเราก็คงจะต้องกันศัตรูปลาก่อนนะครับเพราะว่าเราลุยเรื่องปลาแล้วครับก็คือ ต้องต้องกันก่อนนะครับ ถ้าไม่กันก็ก็อาจจะสูญหายเยอะครับ สูญหายเยอะอาจจะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ครับ คิดว่าเหลือปลาหรืออาจจะเหลือเกิน เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ที่ ที่ว่าสูญหายอะ สูญหายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ ถ้าเราไม่ป้องกันนะครับ ให้ปลา ปลามันไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะครับ เพราะว่าศัตรูมันเยอะครับ ก็ ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ ไม่ดูแลดีๆนี่จบนะครับ ก็ ต้องกาแฟสักหน่อย เพราะว่า ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าๆแล้วครับผมก็ ภารกิจจริงๆอ่ะฝนไม่ตกมา สองสามสัปดาห์ติดแล้วครับ มันเหี่ยวอีกแล้ว เห็นในสวนสวนกล้วย ใบตองเริ่มเหี่ยวอีกแล้ว คงจะต้อง ปล่อยน้ำอีกแล้ววันนี้เดี๋ยวต้องไปดูเรื่องไดอีกไดเอาไดมาสูบน้ำอีกนะครับ วันนี้ก็ก็คงจะต้องเอา เอาไดสูบน้ำลงใน เอ่อเนี่ยแหละครับ ในสวนเหมือนเดิมครับ เพราะไม่อย่างนั้น มันผม ขาดน้ำมันก็เหี่ยวแห้งครับ สวนมันมันซึ่งซึ่งน้ำเนี่ยสำคัญนะ ระบบน้ำเนี่ยสำคัญมากๆของสวนของสวนทุกสวนนะ คือถ้ามากไปตายเออก็ตายอีก น้อยไปก็ก็ไม่ได้ผลนะมันเหี่ยวมันมันแห้งแล้งมันก็ไม่ได้ผลนะกล้วยผลผลิตมันก็ลูกมันก็เล็กก็อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผลนะครับมันมันต้องเรื่องเรื่องน้ำต้องอุดมสมบูรณ์นะครับผม ดินดินดีอยู่แล้วครับที่นี่ดินอ่า อ่าส่วนส่วนมากเลยหลายๆจุดที่ผมปลูกดูนะครับจุดในสวนตรงเนี้ยดินดินดีอยู่แล้ว เพราะว่าเรื่องเรื่องดินนี่จะไม่ไม่วิตกเลยเรื่องดินแต่วิตกตอนนี้เรื่องน้ำ ครับผมเรื่องน้ำนี่แหละครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็อาศัยของพี่สาวอยู่นะครับน้ำก็ ก็ก็ก็อาศัยใดของพี่สาวเพราะว่าต้องจังหวะพี่สาวเขาไม่ได้ไม่ได้รดน้ำผักของเขานะครับก็ก็เราก็จะอาจจะต้องขออนุญาตเปิดมาใส่ อ่าเนี่ยครับเอามาใส่ในสระบ้างเอามาปล่อยในสวนของเราบ้างครับ ก็ สีไอตรงอ่าไผ่เลี้ยงที่เราอ่าดดันออกไปแล้วก็ไถยกร่องเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย เนื่องจากตอนนี้ก็สัปดาห์กว่าๆแล้วทำในการไว้ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ก็โล่งๆอยู่แล้วนะครับยัง มันมันจริงๆมีโครงการว่าจะปลูก อ่ามันมันน่าจะปลูกอะไรได้ครับแต่ยังยังไม่ได้อันนี้เลยว่า จะเอาไปแนวไหนครับผม ก็ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาแนวไหน ก็ อยู่ที่นี่งานมีทั้งวันครับ อยู่ในสวนได้ออกกำลังกายได้เหงื่อแน่ๆวันนี้ผมได้เหงื่อแน่ๆอ่า ได้เหงื่อทั้งวันนะครับ ก็ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับมามันก็เอ่อ พยายามจะไม่ไม่ไม่เครียดนะ ไม่เครียดอยู่ที่นี่จะไม่เครียดแน่นอน ไม่ไม่เครียดกับว่าต้องไม่มุ่งหวังว่ามันต้องต้องได้ผลผลิตเท่านั้น หรือว่าอะไรเท่านั้นเท่านี้ไม่ไม่ไม่ได้มุ่งหวังขนาดนั้นนะครับ คือมุ่งหวังของเราคือคือเน้นแบบเอาคลายเครียดพักผ่อนพักผ่อนมากกว่า ออกกำลังกายพักผ่อน พักผ่อนสมองมากกว่าใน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 ส่วนของเรา ครับผม มันก็เหมือนมา ชาร์จแบตทีหนึ่ง ถ้า ลุยงานประจำมาเครียดๆเราก็มาพักผ่อน ก็เดี๋ยวมานอน ฟังเสียงนกสังเกตนะ นี่เสียงนกนะเนี่ยอันนี้อันนี้คือเสียงนกนกที่สวนเลย นกเยอะครับ ที่เพราะว่าเนื่องจากว่าตรงข้างหน้าสวนก็จะมีต้นตะขบ ต้นตะขบนี่เอ่อสิบกว่าต้นเลยครับ ซึ่งเขามีลูก ลูกก็คือเป็นอาหารของพวกนกด้วยนะครับ คนก็กินได้นะครับ เออส่วนมากนกนกก็จะมาได้เป็นอาหารของเขาอะครับ ต้นตะขบเนี่ยเยอะครับ ตรงตรงตรง ชายคลองอะมีต้นตะขบเยอะ ก็คืออาหารของนกอะครับ แล้วก็สวนของเราก็บางทีกล้วยเราก็ไม่ได้เข้าไปตัด จนแก่ แก่แล้วก็ลูกสุกอะสุกคาต้น กล้วยกล้วยสุกคาต้นน่ะเยอะนะครับ ก็นกนกก็ได้กินตรงนี้นะครับ ได้กินเป็นอาหาร ซึ่งบางทีเราเราไม่ได้เข้าเข้าไปตัด เราก็หมายว่าเราสร้างไว้ <laughs> แต่ว่าไม่ได้เก็บผลผลิตเท่าไหร่ ก็ มันมันก็เลยเป็นผลรอบๆข้างนะครับ ที่ว่าไอ้ผลผลผลพลอยได้ของพวกนกพวกอะไรเขาเป็นอาหารเขาครับ ก็จะมาก็จะเมื่อเช้าก็จะมีนกนกกระปูด นกกระปูดที่นี่อยู่สองสามตัว ก็มาเดินแถวนี้ครับเมื่อเช้าเดินเดินเดิน เดิน มันไม่กลัวคนนะครับ คุ้นคุ้นกับคนแล้ว เพราะว่าเขาเขา แบบว่าอยู่ใกล้ๆกับคนไม่กลัวคนแล้วรู้ว่าคนไม่ทำร้ายเขาอย่างนกกระปูดเนี่ยนกกระปูดมีอยู่สองตัว ก็อยู่ตรงเนี้ยครับ อยู่ในสวนเดินไปเดินมาให้เห็นอยู่ ครับ ก็ วันนี้ก็ น่าจะ ลุยเรื่องเรื่องเรื่องเนี่ยนะเรื่องปลาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องดูเรื่องอ่าต้นไม้นิดหน่อยอาจจะต้องตอนเย็นๆอาจจะต้องปลูกต้นไม้ที่ว่ามีต้นพยุง โอ้โหสองสัปดาห์แล้วพี่นัทเอามาให้ผมยังไม่ได้จัดการเลย มีทั้งต้นขนุนอะไรที่ของอ่า ศูนย์เพาะชำป่าไม้ของกรมป่าไม้เขาให้มานะครับผมผมก็ยังไม่ได้ดำเนินการเลย ก็ ต้นสักต้นอะไรยังอยู่ ยังอยู่ตรง ตรงจุดที่วางไว้ ยังไม่ได้เอามาปลูกเลยครับเดี๋ยวคงจะต้องเอามาปลูกครับหลายๆอย่างก็ มัน งานมีเยอะครับงานมีเยอะอยู่ที่นี่ไม่ไม่เหงาแน่ไม่ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีงานทำไม่ได้ออกกำลังกายไม่ต้องห่วงเลยครับมีที่นี่มี ก็ ก็ กาแฟครับ ตอนเช้าถ้าไม่ได้ทานกาแฟแล้ว เหมือนกับขาดอะไรสักอย่างหนึ่งร่างกายนะครับ มันมัน มันเป็นเหมือน เป็นสิ่ง เป็นสิ่งจำเป็นไปแล้วอะครับ เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นไปแล้ว <laughs> สำหรับร่างกาย เป็นสิ่งจำเป็น ถ้าถ้าไม่ทานนี่ก็ มันเหมือนกับขาดอะไรสักอย่างครับ มันก็เลยต้อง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 ทานแล้วครับผม ก็ ตอนนี้ก็เราก็ ทานเป็นถ้าจะเป็นไปได้ก็พยายามลดลดไขมันทรานส์ก็คืออย่าง ช่วง เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วผมจะกินคาปูชิโน่ ประจำเลยกาแฟเนี่ยถ้าเป็นกาแฟสดเนี่ยจะสั่งคาปูชิโน่ พอ รู้สึกว่าร่างกายมันแย่คือไขมันในเลือดมันสูงใช่ไหมครับเราก็เลยต้องปรับ ปรับมามากินเอสเปรสโซ่ซึ่ง ปรับช่วงปรับใหม่ๆก็รู้สึกว่าไม่อร่อยอ่ะเอสเปรสโซ่มันมันรสชาติ ไม่ไม่คุ้นเคย แต่ หลังจากเราปรับไปปรับมาเออหลังจากว่าเราฝืนกินกินเป็นประจำเนี่ยมันก็เลยคุ้นเคยละเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องการลด ลดไขมันทรานส์แต่ว่ามันก็ยังมีเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเอสเปรสโซ่เขาก็ใส่แหละครับก็ใส่เหมือนเดิมก็ใส่แต่ว่าอาจจะใส่น้อยน้อยกว่าคาปูชิโน่ครับผม ก็ แต่ว่าถ้าเลือกเป็นกาแฟดำได้ดีครับเพราะว่าเรา เรามันเสพติดของเราแล้วนะครับเสพติดที่ว่าร่างกายเราเรามันมันต้องการแล้ว เราไปเสียไม่ได้แล้วเราก็ต้องถ้าเป็นไปได้อะ ก็ เราแบบกาแฟดำอย่างเงี้ยดำแบบแบบอย่างเงี้ย drip อย่างเงี้ย drip มันดำอย่างเงี้ยมันจะโอเคว่ะเนี่ยเอาเป็นแบบว่า medium อันนี้ผม ผมผมซื้ออย่างอย่างถูกมานะครับเนี่ยมันจะมีของตัวเนี้ย medium to dark เนี่ยถ้าถ้าไป ไอของของร้านร้าน กาแฟสดนะครับก็ ก็จะเป็น ไอ ถูกหน่อยถ้าถ้าเป็นตัวนี้นะตัวนี้ถูกหน่อย จับต้องได้ก็ รู้สึกเมื่อวานผมซื้อมากล่องละเก้าเก้าก็พอได้ครับเพราะว่าถ้าเป็นของ ตัวตัวสูตรอื่นอะสูตรอื่นของเขาเขามันมันร้อยร้อยกว่าครับผม ก็เดี๋ยวทานกาแฟเสร็จก็คงจะต้องนะเดี๋ยวนี้แดดมาละแดดแรงแล้วนะ แดด เห็น ผ่อนคลายครับเพราะว่าเห็นปลามันว่ายอยู่ในน้ำเนี่ยมันรู้สึกผ่อนคลาย มองไปที่สระก็มีปลาว่ายปลาลอยอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยครับมันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งครับในในในต้องก็ต้องต้องคนชอบด้วยนะครับถ้าคนไม่ชอบก็ก็รู้สึกธรรมดา เออถ้าคนคนชอบถ้าคนชอบก็จะรู้สึกแบบเออมันก็ผ่อนคลายดี มันมันอยู่ที่ความชอบนะความชอบของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันหรอก ถ้าชอบแบบธรรมชาติก็ ใครมีที่ ก็ ทำสวนทำอะไรไว้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็มันก็จะ เอาไว้ผ่อนคลายนะครับก็ทำกันได้ครับผม อันนี้ที่ผมก็นิดเดียวนะครับที่ตรงที่ทำเนี่ยผมมีที่นิดเดียวเองที่ที่ของคุณพ่อคุณแม่ให้แหละครับแล้วแล้วก็นั่นแหละไม่ไม่ได้ มีที่มากมายที่นิดเดียวแต่ว่า ก็ได้ไว้ออกกำลังกายเนี่ยนะครับไว้ปลูก มีผลผลิตอะไรได้มาก็เดี๋ยวเขาลองเอาไปฝากพี่เขาขายขายได้ได้เงินได้อะไรมาก็คงจะให้คุณแม่เขาแหละก็คือจริงๆว่าจะทำไว้ให้คุณแม่เขาเพราะว่าที่ก็เป็นที่ของคุณแม่เนาะ เขาให้เรามาเราก็ ถ้าได้ผลผลิตอะไรมาเราก็เออเราก็จะขายได้ก็จะให้ให้แม่เขาแล้วครับแนวนั้น แต่ว่าการลงทุนอะไรเราเราก็ไม่ได้ไม่คิดตรงนั้นหรอกครับเพราะว่าลงทุนตรงนี้มันก็มันเป็นความความสุขทางใจด้วยนะครับความสุข ที่ทำ ทำแล้วมีความสุขก็ทำครับความสุขทางใจให้ผ่อนคลายมีความเครียดอะไรที่มันไม่ไม่ไป ไอ้มีผลกระทบกับใคร ทำเลยครับ ทำแล้วมีความสุข ไม่ได้เป็นภาระใครหรือว่ามีไอ้ เนี่ยใครก็ทำแล้วมีความสุขทำ ทำสิ่งที่เราชอบนะครับเราก็ทำไป วันนี้อาจจะไม่ไม่มีสาระอะไรนะครับมาพูดกันเอ่อ สไตล์แบบผ่อนคลายพูดเรื่องโน้นเรื่องนี้อาจจะมั่วไปหมด <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่ได้มีสาระอะไรวันนี้ก็แค่มาทักทายวันนี้มาผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายวันนี้วันสารทจีนนะครับวันสารทจีนเพราะว่าเมื่อวานผมไปซื้อของที่ เอ่อไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับหรือหรือว่าจะเป็นตลาดโอ้โหตลาดสดของ ของเยอะครับของไหว้โดยเฉพาะของไหว้เยอะมาก หมูต้มไก่ต้มเยอะมากเมื่อวาน วันนี้ก็เป็นเป็นวันสารทจีนเป็นวันของอ่าของทางทางคนที่เชื้อเชื้อสายจีนนะครับเขาเขาก็จะไหว้กันวันนี้นะครับผม ก็ เกษตรกรที่นี่นะครับเขาก็จะปลูกผักกันปลูกผัก ผักสวนครัวผักอ่าที่ว่าเขาอ่าที่ผักที่รับประทานในครัวเรือนนี่แหละครับผมก็จะมีพวก มะเขือเปราะพวก ถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้ครับพวกพริกพวกอะไรเนี่ย เขาก็จะปลูกกันผักพวกนี้นะผักทุกทุกทุกอย่างนะครับที่คนถนัดพวกแตงกวาอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เขาจะปลูกแนวนี้นะครับผมอ่าก็คือเกษตรกรที่นี่เขาจะปลูกกัน แต่ว่ามันก็หนีไม่พ้นนะครับเรื่องเอ่อยาฆ่าแมลงพวกยาฆ่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ย จะหนีหนีไม่พ้นครับเพราะว่าก็คือ เขาทำเยอะนะครับทำเยอะถ้าเขามาอินทรีย์เขาก็มองว่ามันมันไม่มันเขาทำไม่ทันเขาทำไม่ทันตัดหญ้าอย่างเงี้ยเขาไม่ทัน แต่ก็แล้วแต่สวนนะครับบางส่วนเขาก็แบบว่าใช้แบบ เอ่อ ยายาใช้ยาแบบจัดเลยแต่มันมันก็ แต่บางคนก็ปรับแล้วปรับแบบว่าจากใช้จัดๆก็ลดลงมามาใช้ปุ๋ย พวกปุ๋ยคอกผสมเข้าไปอะไรเงี้ยเหมือนปรับฟื้นดินนะเพราะดินมันเริ่มเสียอย่างเงี้ยครับก็มี แต่ว่าจะแบบอินทรีย์อย่างของของสวนที่นี่จะไม่ไม่ค่อยมีจะหาจะหาเอ่อ จะจะหาไม่ค่อยได้ที่เขาทำแบบเป็นผักนะครับผักที่ที่ส่งขายตลาดศรีเมืองจะ จะจะมีมีน้อยมีน้อย มีน้อยท่านนะที่ทำ ก็ที่ตรงนี้ถ้าเป็นอินทรีย์จริงๆอ่ะนอกจากเป็นสวนของสวนที่นี่นะครับสวนเกษตรอินทรีย์ชาวรับจ้างตรงนี้แล้วก็จะมีของพี่พี่เอียด ที่เขาเป็นช่างซ่อมนาฬิกาที่แถวสุวินทวงศ์นะครับก็เปิดเปิดร้านอยู่ในห้างนะครับห้าง อยู่ในห้างบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับ ที่กรุงเทพอ่ะเขาอันนี้เขาทำอันนี้ต้องเป็นสิบไร่เลย แต่ว่า ถ้า search ใน Google Map อาจจะยังไม่เจอเพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะปักปักหมุดอยู่อ่าอันนั้นเขาจะทำที่ที่เขาสิบกว่าไร่เขาทำเป็นอินทรีย์อันนั้นอินทรีย์อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยของพี่เขาแน่นอนผมยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้ไปเยี่ยมชมที่สวนพี่เขาเดี๋ยวผมจะอ่า ถ่ายคลิปมานะครับอาจจะเอามาโพสต์นะครับไปเดี๋ยวว่าจะไปเยี่ยมชมของพี่เขาอยู่นะครับไปเยี่ยมชมแล้วก็จะถ่ายคลิปมานะครับผม ก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมเลยก็อยู่แต่สวนตัวเอง เนื่องจากว่าอยู่เป็นเป็นช่วงโควิดด้วยก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยช่วงนี้อยู่แต่สวนตัวเองครับผม ก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมสวน ของของพี่เขาที่เป็นอินทรีย์เหมือนกัน แล้วก็ยังมีของทางโน้นของพี่พี่ปิกก็เอ่อของลุงลุงปิกของลุงลุงปิกเนี่ยก็อันนั้นเป็นศูนย์การเรียนรู้เลย ตอนนั้นก็ที่น่าจะประมาณสักสี่ห้าไร่เหมือนกันก็ก็ทำ ของเขาก็ ก็ของเขาก็โอเคนะครับ ผสมผสานใช้ได้เลย ก็จะมีทั้งต้นไม้พวกต้นสักต้นต้นสักนี่ใหญ่แล้วนะครับเขาปลูกไว้ประมาณน่าจะสักสามสิบปีแล้วอะต้นสัก ต้นสักนี่คือใช้งานได้แล้ว เอามาทำเสาบ้านได้แล้วครับ ก็ เห็นเห็นผลผลิตของเขาแล้วครับ ก็ว่าจะไปศึกษาดูงานถ่ายคลิปเหมือนกันของที่บ้านเขาครับผมที่ไร่เขา ก็เดี๋ยว ต้องต้องมีโอกาสก็จะถ่ายได้ถ่ายคลิป ของสวนใกล้ๆนะครับสวนเกษตรอินทรีย์ที่เป็น เขาใจรักอินทรีย์เหมือนกันนะครับผสมผสานเหมือนกันนะก็ว่าก็เราก็จะไปถ่ายถ่ายทำถ่ายทำคลิปเหมือนกันครับ เมื่อคืนเราก็นอนที่กระท่อมเราเนี่ยครับกระท่อมเราก็ อากาศก็โอเคเย็นสบายดีจะได้ครับ ก็ไม่มีฝนนะ ฝนไม่ตก <laughs> ช่วงนี้ที่สวนเราฝนไม่ตกมา สองสัปดาห์แล้วครับผมสองสัปดาห์แล้วฝนไม่ตกเลย ปลาดุกเป็นปลาสนนะมันเป็นปลาที่มันสนมันจะว่ายเหมือนหมุนหมุนตัวหมุนตัวแป๊บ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  ปลาดุก ประมาณนี้ ส่วนส่วนปลานิลปลานิลก็จะลอยๆถ้าเงียบๆนะจะมีลอยหัวเป็นกลุ่มๆกลุ่มๆ ก็จะ เออได้ได้ชมกันครับได้ได้เห็นกัน ก็ วันนี้ก็ พูดคุยทักทายครับเนื่องจากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ ไม่ได้ทักทายกันก็ก็เลยขออนุญาตทักทายกัน ครับผม ก็เช้าวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลุยงานกันต่อไปครับผม ครับงานในสวนครับสวัสดีครับ